มาครับสามก๊กตั้งวงเล่ากับผมจารย์เป๋งสามก๊กตั้งวงเล่านะครับ วันนี้ เล่าเรื่องของโต้สู้ไต้อ๋องกับเบ้งเฮกให้ฟัง โต้สู้ไต้อ๋องเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเบ้งเฮกนะ แล้วเบ้งเฮกเนี่ยเขารบกับขงเบ้ง สู้ขงเบ้งไม่ได้สามครั้งแล้ว สู้ไม่ได้ครั้งที่สามเนี่ยเบ้งเฮกหนีไปขอความช่วยเหลือกับโต้สู้ไต้อ๋อง โต้สู้ไต้อ๋องแห่งเขาอิมตองสันเนี่ย บอกว่าโอ้โหเบ้งเฮกมานี่เลยเรียกทั้งเบ้งเฮกทั้งเบ้งฮิวน้องชายเข้ามาหลบในถ้ำนี่เลย หลบในถ้ำเนี่ยท่านจะปลอดภัย เพราะข้างนอกเนี่ยมันมีลำน้ำพิษผ่านถ้ำอยู่ข้าให้ทหารเอาก้อนหินไปปิดทางไว้ทางหนึ่งแล้วขงเบ้งผ่านได้ทางเดียว แล้วในลำน้ำเนี่ยมีสัตว์ร้ายมากมายลำน้ำก็มีพิษ ถ้าขงเบ้งผ่านมาเมื่อไหร่ขงเบ้งตายแน่ขงเบ้งเสร็จเราแน่ เบ้งเฮกกับเบ้งฮิวน้องชายได้ยินแบบนั้นก็โอ้โหสบายใจพากันเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำกับโต้สู้ไต้อ๋อง แล้วก็มองดูความเป็นไปของขงเบ้ง ซึ่งก็เป็นจริงๆแบบนั้นจริงๆอ่ะขงเบ้งที่ไม่รู้ ภูมิลำเนา ภูมิประเทศแถบนั้นขงเบ้งมาก็เจอเข้ากับลำน้ำพิษจริงๆฮะแทบจะเอาตัวไม่รอดจริงๆ แต่โชคดีที่บังเอิญเทวดาม้าอ้วนมันช่วยไว้ได้ โชคดีที่บังเอิญขงเบ้งเนี่ยไปเจอกับเบ้งเจียดพี่ชายของเบ้งเฮก ซึ่งนักพรตเบ้งเจียดเนี่ยบอกวิธีแก้ไขให้กับขงเบ้งได้ ขงเบ้งจึงรอดจากลำน้ำพิษนี้มาได้ แล้วจึงเข้าไปโจมตีเอาชนะโต้สู้ไต้อ๋องกับเอาชนะเบ้งเฮกได้ในครั้งนี้ โต้สู้ไต้อ๋องก็เลยต้องเสียชีวิตไป เนี่ยแบบเนี้ยเสียโอกาสมากเลย ซึ่งถ้าในศึกนี้นะ ถ้าโต้สู้ไต้อ๋องเห็นว่าโอ้โหรู้รู้อยู่แล้วเนี่ยฮะว่าว่าน้ำมันมีพิษเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าถ้าขงเบ้งมันต้องผ่านมาตรงนี้แน่ๆอย่างเงี้ยถ้าในระหว่างที่ขงเบ้งถูกพิษจากลำน้ำนั้นเล่นงานอยู่อ่ะ ถ้าโต้สู้ไต้อ๋องออกมาสู้นะ ออกมาซ้ำดาบสองดาบสามออกมายิงธนูใส่หรือออกมาอะไรก็ตามนะขงเบ้งและกองทัพของเขาอ่ะ ไม่รอดแน่ แต่เนี่ยไม่ทำไงครับ โต้สู้ไต้อ๋อง บอกเบ้งเฮกว่าอยู่ในเนี้ยปลอดภัยสบายใจได้ เราชนะแน่ขงเบ้งไม่มีทางตามเข้ามาได้แน่นอน แบบเนี้ย โต้สู้ไต้อ๋องกับเบ้งเฮกจึงพลาดโอกาสดีที่จะกำจัดขงเบ้ง กลับมาในชีวิตเราก็ดีครับ ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็ดี ถ้าคุณมั่นใจว่าไอ้สถานที่ที่คุณอยู่อ่ะ มันมั่นคงมันปลอดภัย มันนำชัยชนะมาให้คุณได้ อย่างที่โต้สู้ไต้อ๋อง บอกเบ้งเฮกอย่างที่เบ้งเฮกมั่นใจ อย่างที่โต้สู้ไต้อ๋องมั่นใจ อย่างนั้นน่ะ แล้วก็ไม่มีทางหนีไปเลย เพราะว่าให้ทหารเอาก้อนหินไปปิดทางไว้ทางแล้ว อยู่ในถ้ำตันๆเลย อยู่ในถ้ำแล้วซุ่มรอดูว่าศัตรูมันจะต้องพินาศแน่นอน ถ้าคุณมั่นใจในวิธีการนี้นะ คุณดูโต้สู้ไต้อ๋องไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ ถ้ามันพลาดแล้วมันพลาดเลยนะ ถ้ามันผิดแล้ว ถ้ามันถ้ามันล้มเหลวแล้วมันล้มเหลวเลย เพราะว่าคุณไม่มีทาง หนีเตรียมไว้ แล้วคุณไม่มีแผนที่จะมาทำลาย คู่แข่งมาทำลายศัตรูที่อยู่ตรงหน้าด้วย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองจะหลบเข้าไปในถ้ำแล้วจะได้รับชัยชนะ ถ้าคิดแบบนี้ ขอให้ระลึกถึงเรื่องของโต้สู้ไต้อ๋อง มุดหัวอยู่ในถ้ำแล้วหวังว่าจะได้ชัยชนะ หวังว่าจะดูคู่ต่อสู้ หวังว่าจะดูคู่แข่งล้มเหลวพินาศไปต่อหน้า อย่าหวังแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่พินาศคุณเองนั่นแหละที่พินาศ ฝากไว้ครับ สามก๊กตั้งวงเล่า